เดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ด อยู่ใต้ <laughs> ต้นสนอยู่สวนเฮาค่ะ เขาเรียกว่าเห็ดที่เฮาหายเบิ่งเมื่อนั้นค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเห็ดหยังบ่เนี่ยปู่เพิ่นเลยมาเบิ่งเพิ่นบอกว่าเป็นเห็ด คนไทยเอิ้นเห็ดแครอทนะคะ มันจะออกสีส้มๆ เพิ่นว่าเอาไปดอง เขาเจ้าก็เลยบอกว่าคือบ่ค่อยเห็นคน บ่ค่อยเห็นคนอัน เอาไปขายเพิ่นบอกว่ามันหายากเพิ่นว่า เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ จะเอาไปดองใส่น้ำส้มค่ะแม่ย่าเพิ่น แม่ย่าเพิ่นว่าเอาไปดอง เนี่ยค่ะ เฮาสิเก็บเอาแต่ดอกมันนะ
Take one, keep one, so they can spread. No, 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 let me do.
เอามีดตัดเอาค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีส้มๆแบบเนี้ยค่ะ แล้วสีมันติดมือด้วยค่ะ เวลาเราสังเกตเบื้องเนี่ยค่ะ นี่ จำได้ว่าปีนั้นเก็บมาแต่ป่านี่แหละบ่ฮู้ว่าเห็ดหยังค่ะแล้วเอามา มาถามเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้ก็เลยถิ่มไว้ใต้ต้นสนมันก็เลยเกิดไหมค่ะ
Stay with this tree, ne?
อืม I told it เพิ่นว่ามันเกิดใต้ต้นสนเพิ่นว่า เขาก็สิเก็บดอกเว้นดอกให้มัน เกิดเทื่อใหม่อะนะคะให้มันมีเชื้ออยู่
Many.
เพิ่นมาเห็นเพิ่นยังตื่นเต้นเลยค่ะพอปู่เพิ่นมาเบิ่งมื้อน่ะเพิ่นว่าโอ้เห็ดอันนี้ตัวนี้เพิ่นว่าก็เลยถามว่า
See?
คือบ่ค่อยเห็นเนอะเพิ่นเลยว่าโอ้ยมันบ่ค่อยมีเพิ่นว่า จริงๆมันบ่ได้เกิดตอนนี้นะคะ มันเกิดช่วงหน้าเห็ดข่านะคะ แต่ว่ามันอากาศมันแปรปรวนนะคะ มันก็เลยเกิดไป ผิดยาม ปู่เพิ่นบอกว่าเอาขามันถิ่มไว้ได้ให้มันเป็นเสื้อเพิ่นว่า เห็ดนี่ก็เกิดง่ายนะคะ ทิมเสื้อมันว่ามันก็เกิดไป ฝรั่งเขาเจ้าสิเก็บเห็ดบ่ค่อยคือบ้านเฮาเด้อค่ะเขาเจ้าสิเก็บ เก็บแบบบ่ได้เก็บเกลี้ยงคักคือบ้านเฮานะเก็บไว้ให้มันมีเชื้อให้มันได้เกิดปีถัดๆไปจั่งซี้แหมค่ะ แล้วเขาเจ้าแบบบ่ได้กินเห็ด บ่มักกินเห็ดส่ำบ้านเฮานะคะเขาเจ้าเก็บพอกิน นอกจากพวกที่ เขาเจ้าเก็บไปขายนะ ฝรั่งจะกินแต่ดอกมันเด้อค่ะบ่กินขามันเด้อเขาเจ้ากินเห็ด บ้านเฮาสิแบบเก็บไปเบิดเลยนะคะ เก็บใส่ถุง มันเกิดหลายที่มากเลยนะคะเห็นบ่คะตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ เกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ มันมักเกิดใต้ต้นสน บ่ฮู้ว่าประเทศอื่นเขาเจ้ากินบ่นะคะแต่แบบ อยู่นี่ก็ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ โอ้ยมันเกิดมาหลายปีแล้วค่ะเฮาบ่กล้ากินเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันเห็ดอิหยัง
It's not good.
อันนั้นมันคล้ายๆเห็ดนาแลนาดำบ้านเฮาเลยค่ะ Let me see that เนี่ยค่ะ เก็บทิมด้วยค่ะเนี่ยเก็บทิมอือฮึ
Baby, throw away.
เนี่ยค่ะมันเหมือนเห็ดนาแลนาดำบ้านเฮาเลยนะคะ เนี่ยค่ะขาใหญ่ๆแบบเนี้ย มีแต่ดอกน้อยๆไหม แต่แกงแซ่บนะคะ
Look good, but not good.
แม่ย่าก็ยังว่าแบบมันกินได้อยู่บ่เห็ดตัวนี้มันกินบ่ได้นะเพิ่นว่า บ่แน่ใจบ่แน่ใจเฮาก็บ่กินนะคะเฮาย้าน เฮาสามารถถิ่มนะคะ เดี๋ยวว่าถิ่มไว้แถวนี้ เฮ้ยหนาวแล้วค่ะโรมาเนีย หนาวแล้วฝนตกด้วยมื้อเนี่ย เขาปลูกต้นสนได้เป็นแนวไงคะมัน เอาเห็ดอหย่างมาถิ่มมันก็เกิดไหมคะใต้ต้นสน เกิดดีขนาดเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็ด เดี๋ยวเขาสิหาเขาแต่ดอกมันนะคะ นี่ อันนี้ดอกหน่อยมันเนี่ยค่ะ
Sepka.
แซ่บครับเพิ่นนะ ไม่ใหญ่เราเออไม่ใหญ่ไม่ยาเราเคยเบื่อเห็ดเราก็เลยไปซื้อตำรามาอ่านเลยค่ะ สมัยเราเป็นสาวเราเบื่อเห็ด เราก็เลย เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดเลยเขาเจ้าซื้อตำราอ่านเอาเลยค่ะ ว่าเขาเจ้ากินเห็ดอย่างไรเนี่ย ก็จะย่านนะคะ อันนี้แหละค่ะเห็ดแครอทเราก็เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยหูไหมเคยเห็นเจ้าว่าหูว่ามันเห็ดอีหยัง
Leave some to spread. Take out that.
เนี่ย take this one เนี่ย
Yes, take out the bad one. One, two, three,
เนี่ยค่ะ
four.
เก็บไปถิ่มเพิ่นว่า นี่ค่ะเหมือนเห็ดน้ำหมากบ้านเฮาเลยนะคะ เนี่ย นี่ไหมคะนี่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  นี่ลักษณะมันเป็นแบบนี้ไหมคะเนี่ย อุ้ยถ้าเป็นเห็ดดินนะคะคือสิแกงแซ่บ เกิดเต็มหนึ่งค่ะ เนี่ย จักเห็ดอีหยังดอก
Nee, nee.
Cannot is <laughs> เก็บไปถิ่มค่ะ นี่ yellow mushroom here.
One kilo already.
นี่แค่ food in near your food have small one.
Mm-hmm.
นี่ค่ะ ดอกใหญ่มัน
This left to spread.
เนี่ยค่ะ แบบเนี้ยเห็ดแครอทด้วยกันนู่นเห็นค่ะ ดอกใหญ่ๆนะข้างในอ่ะ
Mm, let me.
อันนั้นก็เห็ดแครอทคือกัน So how keep it นะ สิเก็บไว้จังไหนปะนี้กลัวยาสิมาก็เลยถามเพิ่น ฮะ boil it ฮะ นี่เก็บเห็ดไปถิ่มค่ะ โอ้ยอย่าบอกด้วยว่ากินได้แล้วกันนั่นน่ะเสียดายตายเลยเนาะค่ะ
That left for spread. The big one.
เก็บถิ่มเบิดแล้ว อย่าบอกได้ว่ามันกินได้ ใบไม้เหลืองเบิดแล้วค่ะนี่แหละค่ะเขาเอิ้นช่วง ฤดูใบไม้ร่วง มันจะเหลืองแบบนี้แล้วก็หล่นเต็มพื้นแล้วค่ะ ฝรั่งมันจะเอ้ยฝรั่งเขาจะเอิ้น autumn นะคะช่วงฤดูใบไม้ร่วง เนี่ยเป็นใต้ต้นสนเหมือนกันก็เห็นบ่คะที่เป็นดอกนะก็คือเห็ดคือกัน เห็ดแครอทนี่แหละเดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งด้วยค่ะ จักเขาเจ้าเอิ้นชื่ออหย่างว่าเขาเจ้าบอกอยู่แต่ว่าเขาลืมค่ะเขาบ่ฮู้ จำบ่ได้เนี่ยค่ะนี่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 ดอกใหญ่มัน เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนั้น ใต้ต้นสนมันสิเป็น กรดตกค่ะใต้ต้นสนเนี่ยใบมันเนี่ยค่ะใบมันเนี่ยตกหล่นลงมามันสิทำให้เกิดการกรด ความเป็นความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะคะมันจะเกิดความเป็นกรดแล้วมันสิให้เกิดพวกเห็ด ทุกๆชนิดเลยค่ะถ้าสมมุติว่ามันเป็นเห็ดชนิดที่เกิดใต้ต้นสนได้เขาเอาเสื้อมาถิ่มเนี่ยมันก็สิเกิดเลยค่ะมันสิมีมอดแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะใต้ต้นสนมันสิมีมอดแบบเนี้ยค่ะ ฉะนั้นเห็ดสิมักขนาดเลยมอดเนี่ยค่ะมันสิมักมาเกิด นำพวกมอดพวกนี้แล้วมัน มอดมันเฮ็ดให้ดิน ปกคลุมความชุ่มชื้นของดินนะคะ บ่ให้น้ำมันระเหยออกมาได้ง่ายนะคะ เห็ดก็สิมาเกิด เนี่ยค่ะ อาทิตย์ก่อนเราเก็บไปแล้วเด้ค่ะประมาณสักโลนึงนี่แหละ แล้วก็เก็บ อันนั้นไม่ไว้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราสิเก็บดอกใหญ่มันนะคะ ให้เบิ่ง ตึ้ง เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้แหละ เพื่อนว่าสังเกตเบื้องขามันจะมีรูเพื่อนว่า ถ้าเป็นเห็ดอันนี้นะคะเราว่า สังเกตขาเป็นรูแล้วก็สี เป็นสีส้ม ใต้ดอกมันนะคะเป็นสีส้ม ส้มอ่อนๆนะคะ เนี่ยคำพี่เนี่ย บอกเพิ่นมาเก็บพี่ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ แต่ในกล่องมันบ่ค่อยสมนะคะแต่ว่าเบิ่ง จากสีของ ด้วยสายตาเขาเนี่ยจะเป็นสมเลยค่ะสมอ่อนๆนะคะ กึกเลย ฝนตกอีกแล้วค่ะ
Oh, nee.
เนี่ยค่ะ ได้ หนาจะโลนึงแล้วเนี่ยมั้งนี่ เนี่ยค่ะ ฝรั่งเก็บเห็ดใส่ถุงพลาสติกเด้อค่ะ <laughs> บ้านเฮาต้องมี ตะกร้าอหย่างนั้นว่าบ่เด้นะอยู่ฝรั่งอยู่นี่ ถือถุงพลาสติก แล้วก็หิ้วเข้าป่าเลย
Under the sea.
อือฮึ
Take one, leave one. Yeah.
เพิ่นว่าเก็บดอกเว้นดอกเพิ่นว่า ขามันบ่เอา โอเคค่ะ ไปละเด้อมื้อนี้ฝนตกค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวทำอีหยังใหม่ๆเดี๋ยวเฮาถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะหวัดดีค่ะ